คุณครับ
โอเคครับ สวัสดี พี่น้องประชาชนผู้เดินผ่านดงแก๊สน้ำตาทุกคนครับ เรายังต้องผ่านกันอีกหลายดงกว่าจะได้รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย ทวนคำถามสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่หรือสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูการถ่ายทอด คำถามที่ถามไปผมตอบมาเป็นคนสุดท้ายทั้งที่หลังจากตอบมา ห้าคนแล้วเดี๋ยวจะลืมคำถามกันก็คือถ้ารัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตย ประชาชนจะได้อะไร อ่ะแต่ในขณะที่ เราถามว่าถ้ารัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยประชาชนจะได้อะไร มันก็มีเงาของคำถามซ่อนอยู่ว่าถ้ารัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยคนที่ไม่ใช่ประชาชนจะเสียอะไร โอเคครับ ง่ายที่สุดถ้ารัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยตอนนี้เราจะได้นอนอยู่บ้านครับ เราจะไม่ต้องมานั่งตรงนี้ ครูใหญ่จะติวหนังสือ พี่จอมจะจัดรายการ อาจารย์ทั้งสองท่านจะตรวจงานนักศึกษาอยู่ พี่ตู่จะอยู่ในสภา พี่เป๋า ทำงานอะไรปกติอะ
กูทำแต่เรื่องนี้มาสิบกว่าปีแล้ว กูยังไม่รู้กูจะไปทำอะไรเลย
คุณจะตกงาน โอเคเมื่อกี้พูดกันอย่างขำๆแต่ในความขำมันมันมันคงต้องเป็นความจริงสักวันหนึ่ง ตอบอย่างไม่ต้องขี่ม้าเลียบค่ายนะฮะตอบอย่างไม่ต้องขี่ม้าเลียบค่ายตอบแบบ หมดเปลือกเหมือนมะกอกในส้มตำ และตอบแบบที่รอบต่อไปคงไม่มีอะไรจะตอบอีก ถ้ารัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยอย่างแรกที่เราจะได้คือความชัดเจนของระบอบการปกครองว่าประเทศนี้มันปกครองในระบอบไหนกันแน่ ประชาธิปไตยเผด็จการหรือ สมบูรณาญาสิทธิราชย์ ถ้ารัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยเราคงจะได้รัฐธรรมนูญที่เขียนว่าประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีกษัตริย์เป็นประมุขและขีดเส้นใต้ภายใต้รัฐธรรมนูญ ถ้ารัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยเราจะได้รู้กันแน่ว่าสถานะของสถาบันใดหน่วยงานไหนอยู่ตรงไหนและมีหน้าที่อะไรไม่ต้องกำกวมขนาดนี้ เราจะรักได้อย่างที่เรารักและเราจะชังได้อย่างที่เราชังโดยไม่ผิดกฎหมาย และอยู่ร่วมกันอย่างรักรักชังชังนี่แหละ ถ้ารัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยนะ ถ้ารัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยผมคงพูดอะไรได้ตรงกว่านี้ นะครับ ถ้ารัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยพี่ตู่ก็สามารถพูดอะไรได้ตรงกว่านี้ ถ้ารัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยคุณจรคงไม่ต้องรู้สึกอยากลุกแบบเมื่อกี้ และ คำตอบที่สอง ถ้ารัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยเราจะมีกติกาที่ยอมรับได้ทุกฝั่ง ตอนนี้เรายอมรับได้หรือเปล่ากับกติกาสองร้อยห้าสิบสว ตอนนี้เรารับได้หรือเปล่ากับปปชหรือศาลรัฐธรรมนูญที่มีอยู่ ถ้ารัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยต่อให้เราเป็นเสียงข้างน้อยเราก็จะเป็นเสียงข้างน้อยที่ยอมรับได้ และต่อให้เราเป็นเสียงข้างมากเราก็จะเป็นเสียงข้างมากที่มีศักดิ์ศรี มันก็จะเปลี่ยนกันอย่างนี้แหละวันหนึ่งเราก็เป็นเสียงข้างน้อยวันหนึ่งเราก็เป็นเสียงข้างมาก แต่วันนี้ที่เราต้องออกมาต่อสู้เพราะรัฐธรรมนูญไม่เป็นประชาธิปไตยและเรายอมรับมันไม่ได้ในกติกาที่มันเป็นอย่างนี้ ถ้ารัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยต่อให้เราเป็นฝ่ายค้านเราก็ยอมรับมันได้สิ แต่ตอนนี้เรายอมรับในความที่เราเป็น เราผมไม่อยากจะพูดคำว่าเสียงข้างน้อยนะมันคือเสียงข้างน้อยในสภาแต่มันอาจจะเป็นเสียงข้างมากในประเทศนี้ เราจะชัดเจนในกติกาที่ยอมรับได้แพ้ก็แพ้อย่างมีศักดิ์ศรีชนะก็ชนะอย่างมีเกียรติในรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย กล้าแก้ไหมล่ะ อ่ะที่เขาไม่กล้าแก้เพราะบอกแล้วว่ามันมีคำถามเงาซ้อนอยู่คือถ้ารัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยคนที่ไม่ใช่ประชาชนจะเสียอะไร นะครับเห็นมียกมือครับ อ๋อปีสี่สิบทำไมพันธมิตรรับไม่ได้เหรอฮะ เออเนาะ ไอ้ผมโง่ไปวักหนึ่งเลยเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่ารัฐธรรมนูญฉบับนั้นมันไม่เป็นประชาธิปไตย หรือเป็นไม่เป็นอันนี้ก็ว่ากันเนาะนะครับโอเค อันนี้เป็นคำถามที่เรายังจะต้องขบคิดนะครับโอเคเราอาจจะได้มาอีกคำตอบหนึ่งก็ได้ว่าถ้ารัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยสังคมต้องเป็นประชาธิปไตยแล้วเราจะมีพลเมืองที่ไม่เป็นสลิ่มแล้วกันเนาะ นะครับโอเคครับ สิ่งที่สามที่เราจะได้ถ้ารัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยคือเราจะได้อำนาจที่ยึดโยงกับประชาชน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติก็ต้องยึดโยงกับประชาชนไม่ใช่มาจากคณะรัฐประหารสองร้อยห้าสิบสวเช่นนั้น ไม่ใช่สสปัดเศษที่เป็นคู่กรณีกับคุณ กับคุณนะฮะ นะครับถ้ารัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยเราจะได้คนที่ยึดโยงกับประชาชนเราจะได้รัฐบาลที่ยึดโยงกับประชาชนและเราจะต้องได้ตุลาการที่ยึดโยงกับประชาชน เราจะได้ตุลาการที่ตัดสินภายใต้อำนาจของรัฐธรรมนูญไม่ใช่ภายใต้พระปรมาภิไธย นะครับ โอเคและสี่ถ้ารัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยเราจะได้เสรีภาพที่ไม่กำกวม เราจะไม่เสรีภาพได้เสรีภาพที่ไม่กำกวมว่าวันนี้เรามานั่งอยู่นี้ตกลงกูผิดกฎหมายไหม และถ้ากูพูดถึงสถาบันกษัตริย์กูผิดกฎหมายไหม และถ้ากูไปชุมนุมกูผิดกฎหมายไหม และเราจะได้เสรีภาพที่ไม่กำกวมว่าตกลงไอ้สสรัฐสภาเนี่ยถ้าจะร่วมโหวตวาระสามเนี่ยผิดกฎหมายไหม เราจะได้สิ่งที่ไม่กำกวมในประเทศนี้ นะครับและสุดท้าย ผมคิดว่าทุกคนฝันเหมือนผมนะฮะ ถ้ารัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยเราจะได้ไล่เช็คบิลเผด็จการกันสักที นะครับแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ข้อสุดท้ายนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนใฝ่ฝัน